สีนี่ยิ้มเลย
ได้เลยครับได้เลยครับ
ใครก่อนบูมก่อนเลยครับเปิด
อันนี้เราต้อง คำตอบแบบจริงใจไหมหรือว่า
อะไรก็ได้จริงๆไม่ได้เขาไม่ได้
ถ้าคำตอบจริงๆคือไม่อยากเป็นใครเลยครับไม่อยาก อ๋อต้องเลือกต้องเลือกเหรอ
หนึ่งคนถ้าเลือกหนึ่งคนจริง
เอ อ ก็คงเลือกเป็นจีครับ แล้วก็จะไปใช้ตังค์ให้หมดเกลี้ยงให้มันไม่เหลือเลยครับสักบาทเดียว จะใช้ซื้อทุกอย่างที่ต้องการ
จะใส่เหรอ
อุ้ยตั้มบางทีก็ปล่อย
ๆโอ้ยขอร้องไม่ได
มึงพูดไม่ได้มึงพูด
ไปก็ได้ไม่ก็ปล่อย
้น่าเกลียด
อ่ะ
ไปก็ได้
เลย
ทำไมวะ
โอ้ย โอ้ย
ก็ใช่ครับก็จะเอาเงินไปใช้กับทุกอย่างแก้ปัญหากับทุกสิ่ง สิ่งไหนขาดก็จะเอาเงินไปโปะครับแต่ถ้ากำแพงบ้านด้วยก็จะเอาเงินไปยัด
เอาทองเอาทอง
ก็จะเป็นจีครับผมตามนั้น
อืม
คนต่อไปเลยครับใคร
อ่ะ
จะเป็นจีครับ
กูว่า
ไม่ได้ดิสามป่ะ
เออห้ามซ้ำ
โอ้ยจำ
เอาวะ
เฮ้ยอย่างงงดิ
ได้ดิไม่เราประท้วง
อ่ะซ้ำกันละ
จำได้ เราตั้งกฎเอง
อ่ะได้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 
อ๋อไม่ซ้ำก็ได้ จะเป็น
ไม่อย่างนั้นมันก็เหลือแค่คนเดียวดิถ้าไม่
ยากอะไรอ่ะ
ใช่ไหม
ซ้ำอ่ะ
เออถ้าไม่ซ้ำก็
คนสุดท้ายก็เรียกอะไรไม่ได้สิ
เออคนสุดท้ายก็เลือกไม่ได้ดิ
อ่ะซ้ำก็ได้ซ้ำก็ได้
ทำได้ เออเห็นปะ เราตั้งกฎเองเราตั้ง
เปลี่ยนตอนนี้แหละ
มันจะเป็น
กฎเอง
จะเป็นจีครับเพราะว่าถ้าเป็นจีก็จะรู้สึกแบบเอาใจใส่คนนั้นช่างตัดต่อคนนั้นมากขึ้นครับ
โอ
โอ้ย
้ ย ส่วนตัวส่วนตัว
แล้วก็ คงแบบว่าให้ความสำคัญมากขึ้น
ใช่
แล้วก็แบบว่าอาจจะแบบว่าให้ค่าขนมมากขึ้นกว่าเดิม
ไม่นี่เป็นไปไม่ได้
อันนี้ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวหนักเนี่ย
อันนี้เป็นไปไม่ได้ อันนี้เป็นไปไม่ได้
เพราะว่าแบบว่า รู้สึกว่าแบบว่าไม่ค่อยมีกินนะช่วงนี้
บอกไปดีว่าทำไมไม่มีกิน
ไม่บอก
ไอ้กูพูดว่า
กูรู้นะ
กูพูดได้ไหมล่ะอันเนี้ย กูว่า กูพูดได้ไหมล่ะ
โอเคครับอ่ะต่อไปตาจีอ่ะ
อ่ะจีเหรอครับ จีอยากเป็นบูมครับ จีอยากลองร้องเพลงเพราะสักครั้งในชีวิต
ต้าก็ร้องเพลงหมอ
คือ ถ้าเทียบสเกลไง ก็
เฮ้ยชนะว่ะชนะเลย
แรงอยู่นะ
หมายถึงคือจีอ่ะ
แรงกันหมด
กูเสียงสูงกว่า
จีเป็นคนที่ ไม่เคยร้องเพลงเพราะเลยสักครั้งในชีวิตถ้าเป็นบูมก็อยากลองมีความรู้สึกว่าถ้าร้องเพลงเพราะมันจะรู้สึกไงดูอะไรเงี้ย
เสียงคนครั้ง
จีชอบฟังเพลงไง ประมาณนั้นครับ อ่ะเซฟ
เซฟเหรอ
เครียดอะไม่อยากเป็นใครเลย มันเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยทุกคนมีความคิดนี้ในหัวไว้
ใช่ มันก็แบบใครคือตัวที่ดีสุดคือตัวกูเอง ตัวเราเองอะไม่อยากเป็นใครเลย
ถ้าเป็นเหรอครับ เป็น
โอเคนะครับโอเคทุกคนโอเคสบายใจกันแล้ว นานมาก
อ่ะหนึ่งสอง stop
เป็น บูมแล้วกัน
กูทำไมวะ
เขาจะเอานาฬิกามันแบบ ไปใส่เรียง
ทำไม
ส่วนตัว
อย่างนี้เลย
ใช่ไหมของมา
เออ จะใส่นาฬิกาที่สี่อัน
อืม
ข้างละสอง
สองเรือนเหรอ
นาฬิกานี้จริงๆมันก็ยืมได้นะยืมเพื่อนเอา
เฮ้ยยืมเพื่อน
โอ้ย
ไม่
ไม่ยืม
ยืมไปบูม
เกี่ยว
ไม่ยืม
อย่าปิ้วปิ้ว
เนี่ยยืมบูมไป
ทำท่านี้ทำท่านี้ทำท่านี้
ไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูบอกก่อนว่ากูต้อง save live กูหยุดมึงหยุดกูต้อง save live ด้วยหยุดมึงหยุดอินสตาแกรมกูมึงหยุดมึงหยุด
ฟิว
อ่าโอเคโอเค
ตรงนั้นโอเค
โอเคครับ
โอเค
ครับผม
เนี่ยครับพอจะสอบคำตอบไหมครับ ไม่น่า
โอเคโอเคได้
โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาร่วม
ค่ะ
กิจกรรม
กิจกรรมกันนะครับผม
ครับผม
โอเคครับสวัสดีนะครับบ๊าย
บ๊ายบาย
เจอกันนะครับ
บาย
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ยินดีด้วยนะเออเห็นรูปไหมเห็นรูปไหม
ถ่ายอะไรดีอ่ะคิดถ่ายหน่อย
ยกนิ้วโป้ง
ยกนิ้วโป้ง
ดาวดาวดาว
ดาวดาว
ไม่ให้เขาทำดาวไอ้เขาทำอย่างนี้
อยากเกิดเออ
ยากเลยเหรอ
เอา
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
อันนี้ กัดง่ำกัดง่ำ
อ่ะกัดง่ามกัดง่าม
กัดง่ำ
เอาธรรมดาได้ไหม
ง่ามอย่างนี้
ยังไงวะ
อ้าว
กลับไปแล้ว
ขาไปแล้วช่วยด้วยทุกคนแก
ไม่ได้
เขาเลิกฟิลเตอร์อยู่
อีกข้างหนึ่งไม่พอ
เนี่ยรู้เลยว่าเลือกฟิลเตอร์อยู่ โอเคง่ามมา
อ่าเหงือกแห้งแล้วอ่ะ
งา
อ่
งา
อ่าค้าง
า
งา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 
แล้วโอเคครับ
โอ้ อ่า
กลับมาก่อน
โอเคมา
<laughs> มันคือท่าอะไรวะ
หนึ่งสอง
ค้างนะ
ฝั่งจีค้างเองแป๊บนึงนะ โอเคตัวที่ก็ใส่ฟิลเตอร์ก่อน
ให้บูมหน้ามึงอะมึงกลัวอะไรวะ
ไม่กูจะไป
โอเคครับ อย่าง
อ๋อ
กินนมเมจิ
นี้แล้วกันอย่างนี้แล้วกันเพราะเดี๋ยวงง
หยิบนมหยิบนม
นะหนึ่งสอง ปุ๊บ
แชะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ยินดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวโฟกัสตามไปนะครับผม
ใช่แล้ว
ครับแล้ว โอเค
ขออนุญาต
ไม่เป็นไรครับขออนุญาตกดลงนะครับ
บ๊ายบายนะครับ
คนต่อไปนะครับ
ไม่เดี๋ยวไลฟ์มันจะตัด
ยัง
เช็คดิเช็คเวลาดิ
โทรศัพท์กูไม่แน่ใจว่าจะตัดไหม ด้วยซ้ำ
ทำไม
ไม่รู้เหมือนกันแต่โทรศัพท์กูเวลาไลฟ์มีโอกาสใช่ปะ เป็นตั้งแต่รอบนั้นละที่กูไลฟ์แล้วโทรศัพท์กู
ไม่รู้กูเต้นกูเต้นกูเต้น กูไม่คุยกับมึงกูเต้น
เต้น
ไอ้
คนต่อไปนะครับผมคุณ
คุณ นันทา
นันทานะครับผมคุณนันทาขออินสตาแกรมมาได้ยังครับเดี๋ยวให้เวลาขอสัก10 วิเนาะเดี๋ยวถ้าเรากดรัวๆมันจะค้าง
ใช่
เซฟมันนั่งแล้วเรามันหน้ามันชน
อะไรนะ
กูกับมึง
ทำไม
หา position ก่อน
ไม่ก็กูปกติกูเอาหน้าเอาอย่างเงี้ย
ร้อยกูเมื่อยอ่ะ ต้าลองลุกไปเดินหน่อยดิ
โอเค ทำไมมันดูมืดๆปะ
ทำไม
ลุกไปเดินแป๊บนึงได้ไหม
เมื่อยเหรอ
เออวางขาลง
อ่ะก็ได้เอาค่ะ
อ๋ออ๋ออย่าเพิ่งมันยังลงไม่เสร็จโอ้ยขาเกือบหักเลยมึง
โอเคเดี๋ยวกูลองหยิบ คุณนันทา
อืม
คุณนันทามาแล้วนี่
โอ้ยลืมเลยโถคุณจี้คุณทำนี้ไม่ถูกต้องนะ
โอ้ย สรุปอีกแล้วไอเวน
เดี๋ยวเลยเราผมอยู่หลังดำลงไปอีก
แต่ไม่มีแสงอะไรเลยตรงเนี้ย
ไม่ไหวสตีฟจ็อบไม่สามารถรับได้
ฟิลเตอร์อยู่ไหนอะ
โอ้ยคุณนันทาครับถ้าเป็นไม่ได้ไม่กดฟิลเตอร์ได้ไหมครับเพราะว่าจะค้างนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะสบายดีไหมคะ
ผมสีสวยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็เตรียมคำถามมาแล้วใช่ไหมครับ
เตรียมมาแล้วค่ะ
ถามเลยครับ
เดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ครับผมอุ้ย
โอ้ยสุดยอด
โอ้ย
สุดปังคนอย่างเธอ สุดจะปัง
คอแห้งค่ะ ถ้าถามว่าให้เลือกเพลงหนึ่งเพลงให้เพื่อนแต่ละคน อยากเลือกเพลงไหนและเพราะอะไรค่ะ
เพลงเหรอ
อื้อหือ
แต่ละคนคนละเพลงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ยากอยู่นะ
จริง บูมเริ่มเลย
คือจำชื่อเพลงไม่ได้แต่ที่มันร้องว่าจากวันนี้ จะมีเรา
จะมีเรา
อันนี้ให้ใคร
เราและนา
ให้ใครให้ใคร
ให้ทุกคนเลยครับเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันไงเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไป
อ่า
กูลอยลำ
ยากมากคนร้องยากกว่าโอเด็กอะไรเป็นอีก ต่อไปต้าครับ
หลักๆเลยคือจำชื่อเพลงไม่ได้หรอก
เพลงเดินด้วยกันครับผมอยากให้ทุกคนเหมือนกันนะครับเดินด้วยกัน
เฮ้ยพี่โกงแต่ละคน
เออ
อยากให้เดินไปด้วยกันเดินไปข้างหน้าไปด้วยกัน
ลอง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  ลองลอง
ลองร้องก่อนต้องร้องด้วยต้องร้องด้วย
แค่อยากมีใครมาเดินด้วยกันอยากมีคนกอดฉัน
อ่า
อืม
เวลาหวั่นไหว อยากให้เขา มาคอยปลอบใจ เมื่อยามเราเหงา
อืม
อ่า
แต่งค่ะพี่ต้าแต่งค่ะ
แต่งค่ะ
แต่งเพลงแต่งเพลง
แต่งเพลงแต่งเพลง
ใช่ ก็ไปเซฟครับ
เพลงเหรอครับ
ที่พิมพ์ไม่ออกเลย
Color ไงครับ
โอ้ยคนร้อง
เพลง Color ครับ
คนร้องคนร้อง
ก็อยากให้ทุกคนมีวันที่ดีครับ
ไหนลองร้องเพลงกันเลย
ไปตลอด โอ้เพลงฝรั่งเนี่ยนะ
เลือกเอง
ร้องได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ฟังเป็นอย่างเดียว
คัลเลอร์แต่ว่าสีเหี่ยวเหี่ยว
โอ้ยไม่น่าใช่มันเพลง
โอเค
ตามมึงตามมึง
อะไร
อ่า จีนะครับก็เป็นเพลง ใจรักแล้วกันครับเพราะว่าเป็นเพลงชาติของช่องเซฟจี
เมื่อกี้คุณ พึ่งเหรอไม่ใช่คุณนินดาคุณดันดา
คุณทาพูดที่ทาง
เขามองบนมึงอะ
จริงเหรอ
เขาแบบเขาบอกเฮ้ยจะรักเขาไหม
จริงเหรอ ไอ้อาจจะหมาไม่ถูกกันหรือเปล่าเอ้ย
อ๋อ
ไม่ต้องอะไรเนี่ยเพลง
ไม่ก็
ไม่พอใจแล้วเห็นไหม
อะไรเนี่ย
มอบให้ทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบเพลงที่เราร้องกันเป็นเพลงแรกของช่อง
ใช่
อืม
ก็เลยเป็นเพลงนี้แล้วกัน
ร้องกันในวันแรกที่เจอกัน
ในวันแรกที่ไอ้สองตัวเนี้ยมาสนิทกันแล้วก็แบบเป็นคลิปแรกที่มีกันสี่คนก็เพลงแล้วกันครับใจรัก
ใช่
นะครับผมพอใจในคำตอบไหม
พอใจค่ะ
มึงไม่ต้องถามกันนะ
แต่เมื่อกี้กลืนน้ำลายก่อนด้วยนะแบบ
ถ้าเขาไม่พอใจเดี๋ยวไปไม่ถูก
อย่าแกล้ง
ถ้าเขาไม่พอใจเดี๋ยวไปไม่ถูก
โอเคครับขอบคุณนะครับยินดีด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ได้ รางวัลนะครับเดี๋ยวโปสการ์ดจะตามไปนะครับถ่ายรูปไหมฮะ
ต้องถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ใช่ค่ะ พี่ต้าหนูแต่งนะคะ
โอเคโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตกดลงนะครับ กด
โหเป็น
ก็เดี๋ยว
ตัวแทนของหมู่บ้าน
รบกวนคนต่อๆไปนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับไม่อยากให้ใส่ฟิลเตอร์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไลฟ์
อืม มีปัญหา
เด้งนะครับเดี๋ยวหลุดนะครับแล้วก็
กดขอลองมาเลยก็ได้
อยากให้ แล้วก็ขอกดขอลองมาเลยก็ได้ครับตามที่บูมบอกเลยนะครับแล้วก็
ใช่
ถ้าอยากถ่ายรูปก็ ฝากคิดถ่ายรูปมาเลยก็ได้ครับผม โอเคนะครับ ก็คนต่อไปนะครับเป็นคุณ พึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ
พึ่ง
จริงๆกำจีจะค้างไหมโทษที คุณพึ่ง
ไปแตะโดนใครด้วยเมื่อกี้
คุณพึ่งยังคุณพึ่ง
นั่นน่ะไปแตะโดนคนนึง
ไม่เป็นไร คุณพึ่ง
คุณพึ่ง
ยังไม่ได้กดมานะครับ
กดเตรียมได้เลยนะครับสำหรับใครที่
ใช่
รู้ว่าตัวเองได้รับรางวัล
โอ้ยคุณพึ่งมาแล้วครับ
โอเคไปพร้อมกันเลยดีกว่าคุณพึ่งครับผม
เอาพวกเรากล้องสดไม่ได้ครับมันไม่มีอยู่จริง
ใช่ครับแสง
โอ้ย
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับคุณพึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
แต่งหน้าทันนะครับโทษที
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยแรงเอ้ย
ก็เราก็แต่งนานเหมือนกัน
ไม่ไม่ค่ะทำมา
ดูเราแต่งนานเหมือนกันนี่อุตส่าห์ทาทิ้งเลยเนี่ย
ลุก ลุกแบบอยู่บ้านปกติค่ะ
อ๋อ everyday look
อ๋อตื่นอันนี้คือแบบตื่นนอนมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพิ่งตื่นเลย
ผมเป๊ะมาก
ลุกมาแล้วก็มาดูไลฟ์แล้ว
ตั้งใจแบ่งนะ
โอ้ย
หมายถึงจีหมายถึงจีหมายถึงจีแกงมึง
ปากสีอะไรครับสวยดี
โอเคโอเค เออ
ใช้ปากสีของอะไร
ฮะ
ใช้ปากของอะไร
อะไรนะคะ
อ๋อช่างมันครับจะถามลิปสติกเลย
ไม่เป็นไรครับ
ว่าเตรียมคำถามมาแล้วใช่ไหมครับ
คำถามครับ
ใช่ค่ะเตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว ทำได้เลยเนาะก็คือถ้า
ได้
เซฟจีบูมต้าทั้งสี่คนถ้าสี่คนอ่ะทั้งสี่คนอ่ะเป็นหมา อ๋อ
เป็นอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อเออใช่ไหม
อันนี้เป็นที่ปากครับ
เป็นคนที่ใช่
โอ้ย
อุ้ย
ก็คือ ก็คือถ้าสมมติเอาวันนี้เป็นหมาธรรมดาก่อน
อ่ะต่อ
แต่ละคนอ่ะจะคิดว่าแต่ละคนจะเป็นหมาพันธุ์อะไร ให้สลับกันตอบแล้วกันแบบหมายถึงว่าบุคลิกนิสัยแต่ของแต่ละคนอะค่ะจะเหมือนหมาสายพันธุ์ไหน
ไม่รู้จักพันหรอ
จริงเหรอ
ไม่เลยอ่ะ
อุ้ยยากกว่าโอเทดีกว่าทำไมทุกคนถึงทำให้โอดูเลย
คำถามยากกันทุกคนเลยอ่ะ
จริงเหรอไม่รู้จักเลยเหรอแบบโกลเด้นอะไรอย่างเงี้ยชิปะ
Golden Flower
ต้าน่าจะเป็นบางแก้ว
จริง
บางแก้ว
อันนี้บางแก้ว
เออใช่
แล้วดุ จัดงงงงมากเลย
เลยเลย อ่ะโหวตดีกว่าว่าคนเนี้ยคือพันธุ์อะไร
หลังอานอะไรเงี้ยแบบ
ไม่
อ่ะ
เข้มๆอะ
หลักอาน
ได้ได้
ไม่บูมคุณเทศ
ล็อกไวเลอร์ เข้มอะหรอ
โอ้เทศบางแก้วกับหลังอาน
อ่ะแล้วคนอื่น
เซฟชิบะ
ต้าต้าเป็นบางแก้วใช่ไหม
เซฟเป็นชิบะ
อ๋อ
ตัวเล็กๆขาสั้น
คิด คิดเหมือนกันเลย
คิดว่าใครคือบางแก้วอะนะ
หัวเราะ
ไม่
ใช่ด้วยนะใช่ด้วย
แต่ละคนเหยียดแหม
ไม่จริงๆ
เอ้ยไม่ว่าเขา
อุ้ย จริงๆตอนแรกนี่คิดว่าต้าน่าจะแบบเป็นบีเกิลน่ารักสนๆอะไรอย่างงี้
อุทาน
บีเกิลไม่มีสภาพ
ไม่น่าเก่า
ไม่รู้จักใช่ปะไม่รู้จักใช่ปะ
แบบนี้ บีเกิลมีสภาพนี้เหรอ
ป่วยป่วยมันป่วย
เอ้ย
ไม่ไม่แต่
ตอนนั้นป่วย
เอาบีเกิล
ป่วย
บีเกิลใกล้ตาย
เฮ้ย
ฝั่งเขา
โอเคครับ
พอทุกคนบอกว่าบางแก้วอะเออเหมาะกว่า
อ่า
เออจริงบางแก้วต้าบางแก้ว
โดนกัดนะ
เนี่ยที่มาต้องตัด
ยอมยอมยอม
อุ้ย
อ่ะ
อ้าว
บูมอ่ะอ่ะบูมกับเจียเป็นพันไหน
บูมเลยครับ
อ่ะบูมก่อนบูมก่อน
บูม
ไอ้บูมน่าจะเป็น อ่า ยากจัง
ควรเล่นแล้วกันตัวใหญ่
โอ
เออครู้คิดว่าโกลเด้นเหมือนกัน
ยแรงมากกูคิดไว้ในใจอยู่แล้วว่ากูต้องโดน
ๆแบบสนุกสนุก
เออ
แน่เลย
สนุกสนุกตัวใหญ่อะไรเงี้ย
<laughs>
แบบ
หัวใหญ่ๆตัวใหญ่
คือบางแก้วนี่มัน
บางแก้วก็หมา
หมาอิสระไงโกลเด้น
หมาอิสระ
บางแก้วก็หมารักเจ้านายไง
อ่า
หมาห่วงเจ้าของ
เออ
อะไรแบบนี้
กูไม่รักเจ้านายกูเลย
ได้ เขาจะดุดุหน่อย
เจ้านายไม่รักหมาเลยครับเจ้านายเกลียดหมา
แล้วถ้าเป็นจีอ่ะ
แล้วจีอ่ะจีจี
จีเหรอ
จริง
น่าเป็นยีราฟเขาไม่น่าเป็นหมา
หมา
เกลียดมาก
เป็นหมา
โอ้ยตั้งแต่ในคำถามที่บอกว่าไม่ชอบแล้วนะโอ้ยพูดเรื่องที่ชอบนี่แค่พันหมาไม่ใช่เรื่องที่ไม่ชอบ
อ๋อจีเป็นอาหารหมาครับ
ขอร้องไอ้เว้น
ที่มันเป็นไอ้เนี่ยมันไม่ใช่อาหารที่มันเป็นเหมือนกระดูกอ่ะ
แล้วทุกคนจะกินทุกคนจะกินจีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
อ๋อยังไม่ใช่
เออ
ไม่
อ่ะ
ไอจีเป็นชามข้าวหมา
เอาให้เลือกทัน
โอ้ย
อย่าใจร้าย
โอเค
ทันเหรอ
อืม
หมาไส้กรอกไอ้ยาว
เออไส้กรอก
ใช่ใช่ที่ตัวยาวๆอ่ะพี่โคตรน่ารัก
มันคือพันธุ์อะไรอ่ะ จำไม่ได้
ตัวนั้นอ่ะ
เออมาไปก่อน
อ่ะอ่ะ
โอเคเซฟกูเลือกให้เลย
อ่ะ นึกออก
เรื่องไปแล้วพี่เหรอ
อะอะไรนะ
เลิกไปแล้ว
ชิบะ
เลิกไปแล้ว
ชิบะ
โอเค
อืม
งั้นช่วยทำท่าน้องหมาน่ารักน่ารักให้หน่อยได้ไหม
ครับผม อ่ายังไง
อยากจัง
แบบ
ไม่ใช่คนข้าวหมาเลยวะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องทำมึงไม่ต้องทำมึงไม่ต้องทำ
เออไม่เคยไม่ต้องทำอ่ะ มึงก็ไม่ต้องทำ
อุ้ยตาก็เหมือนเลย
มึง เออน่าทำเหมือนหมาไป
เอาจริง ทำไมเราแบบ inner เราได้ขนาดนี้วะ
เออใช่เหมือนเป็นชาติเลยบางรู้สึก
ไม่
โอ้ยเอาอีกแล้วดักเลือด
คือ แบบ
เห็นไหมปากมาอีกแล้วอ่ะ
ออก
ดูดู
โอ้ยไม่ต้องอะไรก็ได้โอเค
ไอ้อย่างนี้
ดูคลิปของทุกคนที่ไอเนี่ยคลิปล่าสุดไงแบบ acting hard อะ
ทุก คนที่ไม่เซ็กซี่
ครับ
ประทับใจมาก ประทับใจมากก็เลยแบบเออไหนช่วย acting เป็นน้องหมา
เอาไปที่ขา
ให้น่าประทับใจ
เจ็บปวดคลิปนี้ นะครับ
อ่ะนี่น้องหมา น่ารักมาก
น้องหมาทำอย่างนี้เหรอ
นี่หมา
ไม่รู้แลบลิ้นด้วยดิ
โอ้โห
รู้แล้วคนละ มันเป็น
โอ้ยน่ารักจังเลยให้ทำอะไรก็ทำ
อุ้ย
อุ้ยเหมือนหมาเลยอ่ะ
โอเคครับ
คือตอนนี้ทุกคนแบบเสพ inner หรอ
ไม่ทุกคนตอนนี้เป็นหมาหมดเลยโดนหลอก
ยินดีกับคุณพึ่งด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับผมไว้เจอกันนะครับ
ถ่ายรูปก่อนดีถ่ายรูปก่อนดี
เอาเว้ย
เอา
เอ้าเมื่อกี้ไม่ใส่รูปอีกเหรอ
มันไม่ได้ถ่ายหรองั้นไปดูไลฟ์ย้อนหลังก็แคปเอา
ไม่อันนั้นแค่
อ่าอ่า
ได้
ขอ mini heart ขอ mini heart ก็ได้
อันนี้ฮะ หนึ่งสอง
เอ้ยเดี๋ยวทอยทำไงวะ
อ่ะโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะบ๊ายบา
ขอบคุณมากครับยินดีด้วยนะครับกับ
บ๊าย
ย
รางวัลนี้ไว้เจอกัน
บาย
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยไปเขาก่อนในเวรข้างหลังอ่ะ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวขออนุญาตกดลงนะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว อุ๊ยแป๊บนึงขออย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งได้ปะแป๊บเดียวบูม
ครับ
อ่ะยัง
ช่วยพูดคำว่าไม่ได้ให้ด้วยหน่อยได้มาแบบคำว่าไม่ได้
ไม่ได้
ยาวๆ
สูง
เออเออเออ
หนึ่ง
ไม่เราอยู่ๆจะพูดได้เลยเหรอ
อะไร
หนึ่งสอง
เออพูดได้
มันไม่ได้
โอเคครับบ๊ายบายครับ
น่ารักมากบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
อุ้ยกล้องสดโอ
ไม่หลุด
ไม่หลุด
เคไม่เลย ต่อไปนะครับผม
เฮ้ยกูอยากนั่งข้างหน้าบ้างอ่ะมึงไปขึ้นเลยนั่งข้างบนแทนได้ไหม โอ้ยปวดหลังกู โอ้ย
โอ้ยงงไปหมดแล้วโอ้ย
โอ้ยแล้วทำไมท่างงจัง
โอ้ยตาขอร้องเลยเมื่อถูกต้อง ต่อไปนะครับ
เออโห
เซมมึงนั่งหลังตรงดิมันจะไม่เห็นหน้ามึง
มาอยู่ที่ที่กูต้องรอด
มึงบอกว่าไม่นั่งข้างหน้ามึงบอกเองว่านั่งข้างหน้าหน้าใหญ่ก็จริง
ก็เดี๋ยว
แต่มันข้างหลังมัน <laughs> ลำบากว่ะ ไอ้
คนต่อไป
ไอ้ อุ้ยไอ้จีเฮียมึงใจร้ายมากเลยนะที่ทำกับกูเมื่อกี้
เออว่ะ
เพราะครับ
ก็หลุดดีว่ะ
ไม่สุภาพ
ต่อไปเป็นคุณดิวนะครับผม
ใช่นะครับ
ดิว
ก็เดี๋ยวคุณดิวกดคำขอมาเลยนะครับเดี๋ยวให้เวลา2 วินาทีนะครับ
เขาชื่อคุณติว ติวไม่ใช่ดิว
คุณติว
ทิว
ทิว
คุณติว
ทิว
ทิวติว
คุณทิว
ติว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 
ติวติว
คุณโซ คุณโซ
ติวติวคุณติวคุณติว
คุณเวโซ
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้คุณติวยังไม่ได้กดคำขอมานะครับผม
อยากให้ทุกคนกดรอมาเลยนะครับเราจะได้แบบ
ใช่
ใช่ถ้าเป็นไปได้ก็กดรอมาเลยนะครับ
ฉุบฉับฉุบฉับฟู